งานนี้เพราะอุ๋งอิ๋งจริงๆจึงได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องราวสิเป็นมาเป็นไปจะได้นั้นก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับไทสีเกด ชาแนลสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อ สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ผู้สู้คน มาเอ่อพ้อกันคลิปนี้ครับ สิพาพี่น้องมารู้จักเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปทำไมต้องจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมางานนี้ งานไหนครับ งานของวันพรุ่งนี้ มื้ออื่นนั่นเอง ที่บ้านช้างมิ่ง ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร แต่ฤดูกาลที่แล้ว คุณพ่อท่านนี้ได้ไปว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บ้านครับ ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนื่องด้วยเหตุผล เนื่องด้วยปัจจัยอย่างนั้น พี่น้องไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
จริงๆแล้วนี่ผมบนกับอุ๋งอิ๋งไว้ลูกสาวไว้ที่ผมผ่าตัดที่ผมไปหาไอ้ซอนุชอยู่อยู่ที่โดม
ครับ
ผมบนไว้ปีหนึ่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นว่าถ้าไม่ตายจะเอาลูกสาวมาแสดงอยู่บ้านเกิด
ขนลุกขนลุก
ผมขุดหลุมไว้นะ
ขุดหลุมด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะ
เป็นจังไดนะครับ ได้ฟังไปแล้วนั่นมันเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะ ปัจจุบันเพิ่นก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ แข็งแรงเฮ็ดงานได้ปกติ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ได้เบิ่งได้แยงตามที่เพิ่นได้สัมภาษณ์ทางช่องพ่อการชัยนี่ล่ะ การชัยลำเพลิน Official ได้มีโอกาสได้ว่าจ้างได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ด้วยความเชื่อเหล่านี้ แม่นหยังเพิ่นจึงเชื่อหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นบุคคลที่ชอบในเรื่องของการทำบุญสุนทาน หลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะมีความเมตตาให้กับทุกๆคน โดยเฉพาะหยังครับ เฮาสิเห็นว่าผู้ใดตกทุกข์ได้ยาก ลำบากอีหลีอีหลอ นั่นก็ขึ้นกับบุญสัมพันธ์ บุญสัมพันธ์กันนำครับ บุญสัมพันธ์กัน เฮ็ดให้มาเฮ็ด อ่า ทำงาน เฮ็ดให้มาได้ร่วมงานร่วมกันกัน ร่วมการกัน เฮ็ดให้มาพ้อกัน พี่น้องชาวบ้านช้างมิ่ง ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคม ก็ถือว่าโชคดีครับ ที่พ่อท่านนี้เพิ่นได้ เพิ่นได้หยังครับ เพิ่นได้เป็นผู้นำ นำความสำเร็จมาสู่หมู่บ้าน และก็นำคณะหมอลำใหญ่มาสู่หมู่บ้านในรอบ ในรอบห้าสิบปีเพิ่นว่า สี่สิบห้าสิบปี บ่มีหมอร้องหมอลำมาลงบ้านนี่มาก่อน ตามที่ได้ฟังทางช่องพ่อการชัยเด้อพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็ยังได้พาพ่อการชัยนี่ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งหยังหลุม หลุมที่เพิ่นสิขุดเตรียมไว้ฝังเจ้าของน่ะ ถ้าผ่าตัดแล้วบ่ฟื้น เพิ่นก็สิได้ไปนอนอยู่ในหลุมนั้น แต่ณปัจจุบันสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เป็นขวัญใจของชาวช้างมิ่ง และก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับ ชาวช้างมิ่ง พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงก็สิได้มาร่วมการร่วมงาน ทำบุญร่วมกัน เพราะงานนี้จ้างอุ๋งอิ๋งมา เพิ่นว่าหยังครับ อุ๋งอิ๋งเป็นคนมีบุญ คนชอบทำบุญกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งชอบทำบุญ นั่นคือความคิดของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน เฒ่าพ่อผู้ที่เพิ่นศรัทธาในโตหลาน้อย ถือว่าเป็นศิลปิน ศิลปินที่ไม่เหมือนใคร และก็บ่มีไผคือ บ่มีไผเหมือนใด งามในแบบเฉพาะตน ยากที่จะหาไผนี่มาลอกเลียนแบบได้ เพราะอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังก็ดี เฮ็ดหยังก็ออกมาจากจิตจากใจ ไม่ได้เสแสร้ง เว้าง่ายๆบ่ได้แสดง ซอยเหลือผู้คนก็ซอยออกจากจิตจากใจ บ่ได้ต้องการสร้างภาพอย่างใดทั้งสิ้น สร้างภาพแม่นครับ ภาพลักษณ์ที่ดีที่งาม อุ๋งอิ๋งทำ เฮ็ดให้เห็นครับ เป็นตัวอย่างแก่บุคคล หรือศิลปินคนอื่นๆ เอาไปเป็นตัวอย่าง เอาไปเป็นแบบอย่าง เดินตามได้ บ่ผิดครับ เดินตามด้วยจิตด้วยใจ บ่แม่นเดินตามเพราะเขาเป็นไอดอล เดินทางเดินตามด้วยใจบริสุทธิ์ เฮ็ดหยังก็ดีครับ เฮ็ดด้วยใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็งาม เฮ็ดออกจากจิตจากใจ ได้รับความต้องการ ได้รับการสนับสนุนอย่างแน่นอน ถือว่าโชคดีของ อ่า บ้านสางมิ่งครับ ในรอบ สี่สิบห้าสิบ ปี หมอลำวงใหญ่ ได้ไปลง ครั้งก่อนเพิ่นได้เอาสาวน้อยสองไปลง ก็ยังว่าประสบผลสำเร็จแล้ว ระดับหนึ่ง แต่งานนี้เอาซุปตาไปลง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเพิ่นว่าต้องมาเยอะแน่นอน บัตรหนึ่งร้อยบาท มื้ออื่นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหน้างาน ถ้าไปซื้อก่อน หนึ่งร้อย บัตรบุญ บัตรกุศล สร้างน้ำทำบุญนำกัน ขอบคุณพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามาเบิ่งทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องเดินไปทางใดมาทางใดก็ให้ระมัดระวังนะครับเด้อในช่วงนี้อากาศแปรเปลี่ยน พ้อกันคลิปหน้าครับ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมอย่าพลาดครับ คายอ้อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ สบายดีครับผม